เป็นมันข้าวก่ำครับพี่น้อง ปลูกไว้ตั้งแต่เมษาพฤษภาพู้นล่ะนะครับ ปลูกก็บ่ยากเด้อมันปลูกไปย้ายไปนำรั้วไปซื่อๆนะพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นหยังเพราะว่าดินมันก็พอแบบโอเคอยู่นั่นนะ เพิ่นมักดินร่วนๆแหน่จักหน่อยเด้อเพิ่นนี่นะนะครับ บางคนก็เอิ้นนอกจากเอิ้นว่ามันข้าวก่ำคนอีสานบ้านเราเอิ้นมันข้าวก่ำเนาะ แต่ว่าทางกรุงเทพเขาเจ้าก็สิทางภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นว่ามันมันเลือดบ่ สิแม่นมันเลือดมันมือเสือไปจั่งซั้นนะแต่ไทบ้านเราเอิ้นมันข้าวก่ำเนาะปลูกง่ายเพิ่นนี่ เออ เก็บไว้โดนวันต่อไปแม่นเราบ่ขุดขึ้นมามันก็บ่ได้เสียคือหัวมันแก้วเด้มันสิบ่มีเสี้ยนดินน่ะนะเออมันเป็นมันธรรมชาติบ้านเรามาเบิ่งอีกนี่นี่หลุมที่สองนี่ หลุมที่สองก็หลายคือกันเนี่ยนะครับผมปลูกไว้ใกล้ๆกับกกไอ้ลิ้นจี่นี่ อันห้อยอ่อนต้นแต้นๆอยู่นี่ถ้าเบิ่งเด้อนี่เด้อนี่อันนี้แหละสำหรับเอาไปปลูกปีต่อไปนี่ หำมันพี่น้องบ้านเอิ้นเอิ้นว่าหำมันเนาะ อันบ่ได้กินตัวนี้นี่สำหรับขยายพันธุ์นี่ เมษาพฤษภาเฮาถิ่มลงดินโดนนี่นี่ นะครับได้อยู่หลายโลอยู่ได้สองหลุมเลยเด้พี่น้องนี่ อันหัวน้อยๆนี่แน่เฮาก็เอาไปปลูกต่อหัวใหญ่เฮาก็มาต้มใส่น้ำตาลกินเป็นของหวาน